กินกิน
บ่ฝาดบ่หยังเลยผักเม็กเนาะ แซ่บอยู่
แซ่บบ่จ้า
แซ่บอยู่ คำพ่อเราอั่นบ่ตัดถิ่มเนาะ
อ๋อ มันมีต้นเดียวในโลกเนาะ ผักเม็กแหม ซุปกุ้งหมู่หั้น
แซ่บอีหลีอะผักเม็กเรา มันบ่ฝาด
มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน นี่คนที่กิน กินเป็นตาแซ่บบ่จ้า โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะจ้า อยู่กินแบบบ้านๆ ล่ะจ้า โต๊ะบ่มี โต๊ะกับข้าวบ่มีกิน <laughs> นั่งกับพื้น ซกลกเลือด แล้วก็ลาบ แม่เจ้า อันนี้คนกินจ้า คนกิน
ว้าว เข้มนะ